สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับครัวสนามนะครับ วันนี้ครัวสนามขอเสนอเมนู กะเพราทะเลไข่ดาวนะครับ วัตถุดิบมีดังต่อไปนี้นะครับ
หมึกกุ้งนะครับ หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วล้างทำความสะอาดไข่ดาวน้ำปลาพริก ส่วนประกอบนะครับก็จะมีน้ำปลาน้ำตาล น้ำมันหอย ซอสฝาเขียวนะครับซีอิ๊วดำผงปรุงรสแล้วก็พริกกระเทียมนะครับโขลกให้เข้ากันละเอียดนะครับแล้วก็ใบกะเพรานะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกนะครับเราทำการทอดไข่ดาวก่อนนะครับเพื่อนๆ
น้ำมันร้อนได้ที่ครับนำไข่ไก่มาตอกทอดได้เลยครับ ไข่ดาวน่ารับประทานมากเลยนะครับเพื่อนๆ เราทอดพอประมาณนะครับ ไม่ต้องสุกจนเกินไปนะครับ สวยงามครับ
เราก็ ทำไข่ดาวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น่ารับทานมากขั้นตอนต่อไปไปผัดกะเพรากันเลยครับเพื่อนๆ
ขั้นตอนแรกนะครับนำพริกที่เราโขลกละเอียดลงไปผัดก่อนนะครับ ตามด้วยหมึกกุ้งนะครับ เร่งไฟนิดหน่อยไม่แรงนะครับจะได้สุกเร็ว ตามด้วยเครื่องปรุงนะครับน้ำปลา2ช้อนโต๊ะ ซอส2ช้อนโต๊ะ น้ำตาล2ช้อนโต๊ะนะครับเพิ่มความหวานหน่อย น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผงปรุงรสนะครับ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆสีสันน่ารับประทานมากเลยครับ
ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะครับเพิ่มปริมาณของน้ำ ปรุงนะครับให้อร่อย แล้วก็ผัด ให้เข้ากันนะครับ จน หมึกกุ้งสุกสะดุ้งสะดุ้งนะครับ ผัดให้เข้ากันแล้วตามด้วยใบกะเพรานะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดให้ใบกะเพราสลดสลดนะครับ เขียวน่ารับประทานมากเลยนะครับเพื่อนๆ กะเพรา หมึกกุ้งทะเลนะครับ พร้อมลงจาน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกะเพราทะเลหมึกกุ้งไข่ดาวนะครับ น่ารับประทานมากเลยครับเพื่อนๆผมขอตัวไปรับประทานกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ